ศูนย์เชฟยังมีอยู่ไหม ถ้าซื้อเชฟโรเลตไปแล้วจะต้องซ่อมที่ไหน อะไรยังไง ถ้าการตรวจเช็คสภาพเนี่ยจะต้องไปที่ไหน คำถามโลกแตกที่หลายคนถามหากันมาแบบอย่างเยอะ ต้องบอกกันก่อนเลยนะคะว่าศูนย์บริการเชฟโรเลตนะคะ แล้วก็ศูนย์ขายไม่เหมือนกันนะคะ ในส่วนของเจ้าศูนย์ขายรถยนต์เนี่ยก็ปิดไปแล้วถูกต้องค่ะ แต่ว่าเจ้าศูนย์ซ่อมหรือว่าศูนย์ให้บริการหลังการขายเนี่ยคุณสามารถที่จะหาศูนย์เชฟทั่วประเทศแล้วก็สามารถที่จะใช้บริการกันได้ปกติค่ะ หรืออย่างที่สองนะคะ จริง ๆ แล้วช่างของเชฟโรเลตเองก็ออกมาเปิดร้านย่อยนะคะว่าอู่ย่อยที่รับซ่อมเชฟโรเลตโดยเฉพาะเนี่ยเยอะมากเหมือนกันจีน่าแนะนำให้ได้ทักหลังบ้านมา ถ้าสมมติว่าหาศูนย์เชฟไม่ได้จริงๆ หรือว่าไม่รู้อู่จริงๆ คุณพี่สามารถเข้าไปบริษัทที่เป็น MOU กับเชฟโรเลตได้อาทิเช่นอีซูซุหรือว่า Ford ใดๆเป็นต้น ใดๆก็ตามแล้วเนี่ยจีน่ามองว่าเชฟโรเลตเป็นรถยนต์ที่น่าใช้งานอยู่ค่ะ เป็นรถยนต์ที่สวยได้ปีใหม่ด้วยที่สำคัญเลยนะ อย่างเจ้าที่เรามีอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น Chevrolet Trailblazer หรือว่าจะมี Chevrolet Colorado ก็มีนะคะ อย่าลืมนะคะ Chevrolet ยังเป็นรถยนต์ที่น่าใช้งานอยู่ โดยเฉพาะอย่างนี้ใครที่ต้องการ save งบประมาณถูกใจแน่นอน